กระทรวงพาณิชย์เดินหน้าโครงการธงฟ้าลดค่าครองชีพตามแผนปีงบประมาณ 2558 โดยจะเน้นพื้นที่ห่างไกลให้มากขึ้น ส่วนโครงการรถโมบายธงฟ้านั้นให้ชะลอออกไปก่อน เนื่องจากเกรงว่าจะกระทบกับการค้าในชุมชน พลเอกฉัตรชัย สาริกัลยะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์สั่งการให้กรมการค้าภายในเดินหน้าจัดโครงการธงฟ้าลดค่าครองชีพประชาชนตามแผนปีงบประมาณ 2558 แต่ปรับให้เน้นพื้นที่ห่างไกลในทุกภูมิภาคมากขึ้นเพื่อให้ครอบคลุมและไม่ส่งผลกระทบต่อการค้าขายปกติของชุมชนทั่วประเทศและให้ชะลอโครงการรถโมบายธงฟ้าในระยะที่ 2 ออกไปก่อนเพราะเกรงว่าจะส่งผลกระทบต่อการค้าภายในชุมชนจึงอยากให้มีการพิจารณาตามสถานการณ์ตามความจำเป็นในแต่ละช่วงเวลา ส่วนการแก้ปัญหาผลผลิตกระเทียมออกสู่ตลาดเป็นจำนวนมากนั้นคณะกรรมการนโยบายและมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรได้อนุมัติวงเงิน 3,200,000 บาทชดเชยดอกเบี้ยให้กับเกษตรกรผู้ปลูกกระเทียมจำนวน 4,516 รายโดยรัฐบาลนั้นจะจ่ายเงินชดเชยดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 3 ให้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรเป็นระยะเวลา 4 เดือนตั้งแต่เดือนมีนาคมถึงเดือนมิถุนายนเพื่อให้เกษตรกรนั้นชะลอการจำหน่ายกระเทียมและรอจังหวะให้ได้ราคาที่สูงขึ้นก่อน